หนึ่งสองสามร้องดังๆนะ ป้าปนัดดาจะดูฟังดูปาก
เอารอบเดียวผ่านเลย
ดูปากว่าใครร้อง ร้องเถิดพระคุณแม่ เพลงเถิดพระคุณแม่
ทำดีๆ ลุงหมวดไม่ต้องพูดอะไร อย่าทำเล่นนะลุงหมวด
กล่องสบู่ต้องแยก ยายช่วยแจกยาสีฟันเด็กหน่อยคนละอัน ลูกชายนะ
ร้องต่อไป
แล้วแจกสบู่ก็ได้ ถ้ายาสีฟันหมดก็สบู่ ยาย อ่ะ
ร้องเพลงด้วยครับร้องเพลงด้วยครับเดี๋ยวให้
อ่ะ ไหนคนไหน
ก็ได้เพียวเพียวรับของก่อนจะได้กลับแค่นั้นแหละ
อ่ะ ป้านุ่นใครได้ยังไม่ได้รู้ป่ะ
เพียว
ได้แล้วจะเอาอีกนะ
เอามาให้
คนไหนอ่ะ
ไม่
ไปแม่ทำงานมาเอาขนมแล้วกลับแล้วเพียวเขาแจกแล้วเนี่ย
ได้แล้วไปแล้วลูก แก้ไม่ออก
ร้องเพลงด้วยไม่ต้องพูดอะไรเลยเดี๋ยวให้เอง
ร้องเพลงไป ร้องเพลงไปวันแม่
ลูกถ่าย ถ้าใครทำอย่างนี้จะไม่ให้ ไม่ให้ คัดออกแล้วไม่ให้อ่ะชี้ อ่ะ ต้องเรียบร้อยถึงจะให้ถ้าทำนิสัยอย่างนี้ไม่ให้
ไม่ได้
ไม่ให้นะ ไม่ให้ก็ไม่ให้ วันไม่ได้ เรียบร้อย จะได้มันอย่างนี้ไม่ให้
คนไหนยัง
คนไหนยังไม่ได้คนไหน คนไหนยังไม่ได้เอา
ฝั่งนู้น ฝั่งนู้นที่พี่ต้องจับกับซี่อ่ะ นี่ไงเมื่อกี้เขา
เอามานี่
นี่ไงเอาดิ
เราอะ
มาไม่จับเขาว่า
ไม่มีแล้วลูกเอ้
เราได้สบู่ไปแล้ว
ไหนใครยังไม่ได้อะไรบ้าง
เอาไปลูก
ใครได้แล้ว
นี่แถบนี้แถบนี้
ใครได้แล้ว
เอารับลูกรับ